สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผ่านรหัสพันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดราศี พิจิกในเดือน สิงหาคมพ.ศ. 2568 นะครับผมเริ่มจับไพ่เลย ไพ่ใบนี้ได้ไพ่ King of Pentacles ไพ่ที่ดีสุดๆพูดตรงๆดีกว่า10เหรียญอีกนะ พูดตรงๆคือไพ่ที่ดีจัดๆหรือดีจริงๆเนี่ยจะมีอยู่3ใบคือ The Sun 10เหรียญแล้วก็ King of Pentacles หรือกษัตริย์ถือเหรียญ แต่ที่ดีในเรื่องของการเงินจริงๆว่าเป็นโคตรเศรษฐีอภิมหาเศรษฐี ก็คือไพ่ใบนี้ ถ้าผมบอกวันนี้ผมรีบพูดไปเลยนะตัวตนของราศีพิจิกคือใบนี้ หมายถึงราศีพิจิกเนี่ยเป็น คนที่ต้องทำอะไรใหญ่ไพ่ใบนี้ถ้าเกิดคนที่ดวงจ๊อกจ๊อกจ่อยจ่อยทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันไม่ได้เล็กๆจับได้ไพ่ใบนี้มันจะไม่ใช่ เพราะคนที่ทำอะไรจ๊อกจ๊อกจ่อยจ่อย มันแบบว่าจับได้ไพ่ใบนี้นี่บางคนเนี่ยถ้าเกิดชีวิตเปลี่ยนได้แบบนี้จริงๆมันรับไม่ไหวบางทีอาจจะกลับด้านจาก King of Pentacles เนี่ยกลายเป็น5เหรียญเลยก็ได้ก็คือจากรวยแป๊บเดียวแล้วเป็นยาจกทันทีบางทีอาจจะฐานะปานกลางอยู่กลายเป็นเศรษฐีแล้วกลายเป็นยาจกทันทีเลยก็คือดูแลเงินไม่เป็นคุณรู้ไหมว่าเงินมันต้องอยู่กับผู้ที่เหมาะสม ถ้าสมมุติว่าคุณเอา อันนี้ไม่ได้ด่าใครนะเขาขอทาน ขึ้นไปเป็นผู้นำ อะไรจะเกิดขึ้น ปฏิวัติ แล้วไอ้คนนั้น บางคนอาจจะมีเส้นสายแล้วก็ทำให้เขาไม่เป็นไรอย่างมากอันนี้ผมไม่ได้ด่าใครไม่ได้พูดถึงใครเป็นหลักนะอย่างน้อยก็หนีไปต่างประเทศได้ แต่ถ้าเกิดสมมติเขาคนนั้นเอาหนีเขาเรียกว่าหนีเอาตัวรอดไม่เป็น เขาจะโดนจับมาแล้วก็ลุมประชาทัณฑ์สุดท้ายก็อนาถเลยก็คือเสียชีวิตอนาถ ไพ่นี้คือใครที่คนจับได้เนี่ยจะต้องเป็นคนที่ มีบารมีจริงๆที่จะรับใบนี้ได้เพราะไม่ใช่ว่าใครๆก็จับสุ่มสี่สุ่มห้าเราได้ใบนี้ แต่จับไม่ใช่ว่าจับไม่ได้ใบนี้แล้วก็จับจับจับใหม่จับใหม่จนกว่าจะได้มันไม่ใช่นะ มันต้องจับครั้งเดียวต่อวัน หรือบางทีต้องเว้นอีกเป็นเดือนแล้วมาจับเนี่ยคือการจับไพ่ยิปซีที่ถูก แต่ว่าไพ่ใบนี้คือเศรษฐีโคตรเศรษฐีหรืออมหาเศรษฐีไพ่ใบนี้คนที่จับได้ต้องเป็นกองทุน หมายถึงว่าเป็นผู้บริหารกองทุน แล้วเปิดใบเดียวใบแรกจับได้เลยผมเปรียบเทียบอย่างนี้นะราศีพิจิกเป็นคนที่เกิดมาแล้วต้องทำใหญ่ ผมจับราศีพิจิกที่ทำนายเดือนแต่ละเดือน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้แต่มักจะจับได้ไพ่แนวนี้เสมอ เลยบอกว่าคนที่จับได้ต้องทำใหญ่ต้องทำอะไรที่มันสร้างสรรค์ประโยชน์แก่ชาวโลกคนเกิดราศีพิจิกเนี่ยผมจะบอกว่า มักจะเป็นคนที่แบบ ต้องรับผิดชอบผู้อื่นน่ะ เลยบอกว่ายิ่งคุณทำให้คนอื่นอาจจะว่าทำโรงงานทำระดับแบบต้องดูแลพ่อแม่พี่น้องแล้วตัวเองต้องเอาเงินเนี่ยมาใช้จ่ายกับคนเหล่านั้นถ้าคนเหล่านั้นอิ่มหมีพี่มาเท่าไหร่หรือบางคนระดับโลกเลยนะระดับประเทศเลยที่เป็นคนใหญ่ๆโตๆ หรือบางทีมีฐานะที่ดี ถ้าคนเหล่านั้นยิ่งอิ่มหมีพี่มันจะยิ่งรวย อย่าง ราชินีมารีอังโตเนตรวมถึงอันนี้ขออนุญาตพูดนะ อันนี้ขออนุญาตพูดนะในหลวงรัชกาลที่9คุณลองไปดูอันนี้ความจริง เกิดเมื่อไหร่คุณก็รู้แล้วคุณลองไล่ราศีเอาราศีพิจิกครับ ก็ราศีพิจิก ผมเปรียบเทียบให้ดูแต่ละ ท่านว่าเกิดราศีอะไรแล้วนะแต่ความจริงมีเยอะแยะมากเลยที่เกิดราศีพิจิกแล้วดูประวัติของแต่ละคน นะ เลยบอกว่าราศีพิจิกจริงๆแล้วต้องทำใหญ่ต้องรุยต้องบักบั่น แล้วก็อย่างหนึ่งคือราศีพิจิกจริงๆเป็นราศีที่เหนื่อยนะผมพูดตรงๆดูแลกิจการใหญ่ต้องเหนื่อยและอย่างหนึ่งคือมักจะร่ำรวยมีความซื่อสัตย์ต่อความรักเพราะแมงป่องเป็นสัตว์อะไรที่แบบ หมายถึงมี ความร้อนแรงในเรื่องความรักก็คือพลังด้านพวกนั้นด้วยแล้วก็อย่างแมงป่องเนี่ย ถ้ามันรักแบบอันนี้ไม่ได้หมายถึงแมงป่องล้วนๆนะ หมายถึงแมงป่องเป็นสัตว์ที่ไม่ใช่ คือราศีพิจิกเป็นคนที่ ส่วนมากมักจะเต็มที่กับคู่ครองเสียสละเพื่อคู่ครองซะส่วนมากนะ คือหาเงินมาเพื่อเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียและรักลูกรักเมีย หรือสามีก็ได้เป็นคนที่เต็มที่ friendly ถ้าไม่มีใครทำเขาก่อนจนเจ็บช้ำน้ำใจนะครับผม นี่เราพูดพื้นดวงแป๊บหนึ่งนะ แต่ว่าถ้าเราพูดถึงดวงจร ช่วงเนี้ย ดีโคตรผมพูดตรงๆว่าราศีพิจิกถ้ามันได้ขึ้นแบบนี้ ช่วงเนี้ยจะมีนายทุน หรือตัวเองเนี่ยแหละจะร่ำรวยเป็นพิเศษ หรือยังอยากลงทุนอะไรใหญ่ๆหรือจะบอกว่าการเงินดีเป็นพิเศษได้หมดเลยนะไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งหรือจะมีคนแบบนี้ที่เป็นนายทุนถ้าสมมติว่าคุณยังคิดว่าตัวเองอยู่ในระดับที่แบบมันไม่โอเค มันจะมีคนประเภทแบบนี้ที่เป็นนายทุน นายทุนได้หลายอย่างนะเช่นคนที่มีฐานะที่ดีหรือคนที่เป็นผู้อุปถัมภ์ที่เป็นลักษณะแบบเนี้ย ลักษณะเป็นแบบกษัตริย์แบบเนี้ย เข้ามาช่วยเหลือคุณ King of Pentacles เนี่ยกษัตริย์ผู้มั่งคั่งมีทั้งที่ดินมีทั้งไร่องุ่น มีทั้งเหรียญมีทั้งปราสาทมีทุกอย่าง เข้ามาช่วยเหลือคุณ จนกระทั่งคุณอย่าคิดนะว่าเข้ามาช่วยเหลือคุณแล้วคุณไม่ได้อะไร ช่วยเหลือมันก็ต้องได้จนกระทั่งคุณจะไต่เต้าจนเป็นกษัตริย์แบบนี้คนต่อไป นะครับผมแต่กษัตริย์พวกนี้มันต้องทำบุญทำทานด้วย ต้องเลี้ยงคนด้วย แต่ช่วงนี้เป็นช่วงโอกาสของคุณเลยที่คุณจะได้เป็นแบบนี้ บางคนยังไม่ได้เป็นแบบนี้นะยังไม่ได้เป็นกษัตริย์ถือเหรียญแต่ว่าก็จะได้เป็น แล้วเรามาเปิดใบต่อไป ดีอีก อดีตที่ผ่านมาถามว่าบางทีมีกษัตริย์คนนี้เข้ามาหรือว่าคุณเป็นกษัตริย์ไปแล้วหรือว่าจะมีแนวโน้มเป็นกษัตริย์ ผมเปรียบเทียบนะไม่ได้เป็นกษัตริย์จริงๆนะแต่มันจะมีโอกาสที่คุณเป็นนายทุนเป็นคนที่ร่ำรวยขึ้นนะผมใช้คำนี้ ที่ผ่านมาเนี่ย3เหรียญ มีคนมาดู มาสั่งงานคุณหรือบางคนก็อาจจะมาร่วมลงทุนกับคุณมาช่วยพัฒนามาช่วยอะไรต่างๆหรือมาว่าจ้างคุณหรืออะไรแล้วแต่เช่นบริษัทคุณอาจจะ ไม่ค่อยดี แต่ว่ามีคนมาว่าจ้างคุณทำให้มันดีขึ้น หรือบางทีงานใหญ่ที่คุณอาจจะได้รับที่ผ่านมาไม่นานเนี้ยหรือว่าในช่วงเนี้ย ทำให้คุณมั่นคงสุดๆเช่นสมมุติว่าคุณจะสร้างบ้านได้สร้าง บ้านของคุณที่คุณจะอยู่เองก็ตาม หรือบางทีโปรเจกต์ที่คุณจะพัฒนาที่ดินโปรเจกต์ที่คุณจะพัฒนาตึกเช่นคุณไปเช่าตึกไม่ใช่นะที่คุณจะไปแบบซื้อตึกจากตึกร้าง สมมุตินะ ตึกร้างมา10ตึกแล้วคุณไม่มีตังค์อ่ะ แต่ว่าตอนนี้สมมุตินะว่าตอนนี้คุณยังบอจี้อยู่ บอจี้คือไม่มีตังค์อ่ะก็คือบอจี้ก็แปลว่าไม่มีตังค์ภาษาจีนนะ ก็คือ10ตึกเนี่ยแล้วคุณอาจจะมีเนี่ยที่ผมพูดเนี่ย ในทุน ให้เงินคุณมา ปัง แล้วก็มั่นคงเลยสามเหรียญเนี่ยบางทีคุณอาจจะต้องจ่ายหนี้ก่อนเพราะว่าเขาให้เงินคุณมายืมไม่ได้ให้เลยแต่ว่าบางทีมันจะใช้หมด พอใช้หมดเสร็จตึกเป็นไง ก็ เรามาคิดเอาเอง ก็เป็นตึกก็เป็นของคุณไง ก็คือคุณใช้หมดแล้วไง ใช้เขาหมดแล้ว มันก็เป็นเป้าหมายต่อในอนาคตของคุณว่า ผมจะบอกว่าไพ่เหรียญที่มั่นคงที่สุดคือ3เหรียญ ส่วนเหรียญ10เหรียญคือสำเร็จแล้วนะครับผม รวยแล้วว่างั้นเถอะ ต่อไป Eight of Cup ต่อไปเนี่ยผมจะบอกว่าความมั่นคงในเรื่องความรักก็จะมาไพ่นี้หมายถึงในช่วงเดือนสิงหากรกฎาสิงหากันยาในช่วงเนี้ย คือจะบอกว่า บางทีนะมันได้รับการสนับสนุนโอกาสใหม่ๆหรือความรู้สึกใหม่ๆถ้าคุณรู้สึกนอยนะผมจะบอก ช่วงนี้คุณจะไม่รู้สึกนอยเลย ช่วงนี้คุณจะรู้สึกแฮปปี้บางทีอาจจะได้กินอะไรอร่อยๆก็ได้หรือบางทีได้ร่วมสังสรรค์กับครอบครัวว่าจะเป็นถ้าคุณมีแฟนบางที เอาผมใช้คำนี้นะถ้าคุณมีแฟน บางทีอาจจะอยู่ด้วยกันแบบไม่ได้แต่งงานก่อนนะ คือจะบอกว่าบางทีพ่อของแฟนเขาเรียกว่าอะไรนะพ่อตาอันนี้นะอาจจะเปิดไฟเขียวให้คุณแต่งงาน หรือบางทีคุณอาจจะเหงามานานไม่โสดอะพูดง่ายๆทำไงก็คือ มีรักใหม่ที่ดี ที่แบบเป็นรักบริสุทธิ์เข้ามาในชีวิตของคุณแล้วคุณก็จะรักษามันต่อไปอีกนานถ้าเกิดทำได้ มันเป็นโอกาสใหม่ๆเห็นไหมว่าไพ่ใบเนี้ยมันเป็นเห็นไหมมีคนว่าจ้างหรือมีคนทำอะไรหรือมีคนเสนออะไรดีๆให้แล้วไพ่ใบนี้เป็นเศรษฐีอยู่ข้างบน กษัตริย์เนี่ยกษัตริย์ถือเหรียญเนี่ยโอกาสใหม่ๆสิ่งดีๆหรือโอกาสเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่มันเป็นไปได้ความเป็นไปได้ไพ่ใบนี้คือความ เป็นไปได้ที่แบบมันมีนกคาบเหรียญมาหมายถึงสิ่งใหม่ๆต่อไปคืออะไร ห้าดาบ ดูเหมือนไม่ดีนะ แต่ห้าดาบจริงๆให้ระวัง ผมจะบอกว่าถ้าสมมุติว่าคุณจะสร้างอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งหรือมีโอกาสดีๆมันจะต้องมีคนอิจฉาครับผมใช้คำนี้เลยบอกว่าช่วงที่ถัดจากเดือน สิงหากันยาหรือถึงตุลาเนี่ย ถัดจากสิงหาไปนะ <coughs> มันจะมีคนอิจฉา คุณแน่นอน ซึ่งคนอิจฉานี่อาจจะเป็นสมมติถ้าคุณจ้างพนักงาน10คน และเป็นลูกน้องคุณ มันจะมีลูกน้องคนใดคนหนึ่งหรือมากกว่า1คนเนี่ย สร้างปัญหาให้คุณตลอดแล้วบางทีผ่านด้วย บางทีเขาอาจจะได้รับไม่เต็มเม็ดไม่เต็มหน่วยแต่เห็นคุณไปสมมติคุณไป กินข้าวชิวๆแล้วลงเฟซ โอ้โหมันอาจจะเห็นว่าไอ้นี่มันไปกินข้าวอีกแล้วโอ้โหทำไมมันกินหรูกว่าทำไมฉันต้องมากินข้าวแกงห่วยๆ มันก็จะบอกแบบนี้ แล้วคราวนี้ถามว่ามันอิจฉามันทำไงมันก็พยายามกลั่นแกล้งคุณทุกอย่างอย่าคิดว่าคนที่ต่ำกว่าคุณลูกน้องคุณจะกลั่นแกล้งคุณไม่ได้เขาถ้ายิ่งเขาอยู่ในบริษัทคุณเขายิ่งมีวิธีกลั่นแกล้ง และถ้าเป็นคนอื่นอะเช่นเพื่อนบ้านถ้าเขาเห็นคุณพัฒนาอะไรบางอย่าง หรือบางทีคุณมีที่คุณพัฒนาที่คนละแวกใกล้เคียง อาจจะเอาอะไรมาอุดคุณเช่นสมมุติว่าเอาอะไรมาปิดทางคุณเอารถมากั้นคุณ นั่นแหละคุณจะเจอคนแบบนี้แต่ขอให้คุณอย่ายุ่งกับคนพาล บางทีเห็นมาไพ่นี้คือหลีกหนีไปเลย พยายามอย่าไปยุ่งกับคนพาลเพราะคนพาลยุ่งแล้วไม่มีอะไรดีเลย บางทีไพ่นี้หมายถึงความล้มเหลวความผิดพลาด ไม่ใช่ว่าคุณผิดพลาดนะผมจะบอก หมายถึงว่าเขาอะไอคนที่มันถือมีดจังก้าเนี่ยที่มันถือเนี่ย ที่ว่ามันจะพานคุณเนี่ยมันจะล้มเหลวไปในที่สุดบางทีจะบอกว่า ถ้าเกิด คุณไปหาเรื่องเขาบางที เขาหาเรื่องคุณแล้วคุณหนีไปบางทีเขาไล่ตามใช่ไหมหรือบางทีเขาหาวิธีอะไรที่แบบมาตอแยคุณตลอด สุดท้ายมันจะต้องไปเองแต่ผมใช้คำนี้เพราะว่า อันนี้ผมเจอจริงๆเลยนะ แต่ผมไม่อยากจะเล่า คือมันผิดอ่ะ ใช้คำนี้ไพ่นี้คือผิดแต่ก็ไม่รู้จักคำว่าผิด คือมันผิดหน้าด้านๆเลย แล้วไม่พูดดีกว่า เนี่ยเลยบอกว่าไพ่นี้คือ ผิดแต่ไม่ยอมรับว่าผิดแล้วก็ยังหน้าตา แบบหน้าแบบเลอะหลาเอ๊ะฉันผิดเหรอฉันผิดเหรอเนี่ยแหละให้ระวังให้ดี เห็นไหมว่าผู้ชายคนนี้ หน้ายิ้มแบบเอ๊ะไม่รู้ตัวเองว่าผิดนั่นแหละให้ระวังนะครับผม คนแบบนี้ไม่ควรเสวนาด้วย ผมจะบอกว่าถ้าถึงขั้นรุนแรง แล้วคุณมีอำนาจต้องมีอำนาจพอด้วยนะ จ้างยามลากตัวไปเลยแค่นั้นจบ แต่คนพวกนี้ก็จะไม่ยอมก็จะมาป้วนเปี้ยนอยู่ดีจนกว่าเขาจะได้รับบทเรียนหรือไม่ก็เลิกลาไปเองแต่จะบอกว่ายาก นะครับผมจบไปแล้วใครที่ต้องการดูลายมือพี่ซีติดต่อผมได้นะครับผม ดูลายมือพี่ซีก็โง่เฮงสามารถติดต่อมาที่ LINE ID ทาระ26ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ผมทิ้ง ID ไว้ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผมแล้วก็ Line OA ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผม Line OA ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube Line OA เป็นลิงก์นะครับผม Line ทาระ26เป็นช่องทางหลักมี2ช่องทาง Line ทาระ26กับ Line OA นะครับ Line ทาระ26กับ Line OA Line OA เป็นลิงก์ Line ทาระ26เป็นช่องทางหลัก Line ทาระ256เนี่ยเป็นเพื่อนกัน แต่ Line OA มันเป็นลิงก์มันเป็นช่องทางธุรกิจแต่ว่าตอนนี้ผมเริ่มรับทาง Line OA แล้วเพราะว่า Line ทาระ26จะอาจจะเต็มในวันใดวันหนึ่ง นะครับผม ตอนนี้ก็ยังรับเป็นเพื่อนอยู่ทาง Line ทาระ26อยู่นะ ส่วน ผมดูสดๆทางโทรไลน์ไม่พิมพ์ส่งไปไม่อัดเสียงส่งไปผมดูสดๆ speakerphone สดๆทางโทรไลน์ส่วนตัวเลย เต็มที่ทางโทรไลน์นะครับ ผมมีการจบจากสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระราชินีนุปถัมภ์เป็นหมอดูถูกต้องตามกฎหมายเป็นโค้ชถูกต้องตามกฎหมายด้วยมีการจบจากสมาคมโหรแห่งประเทศไทยนะครับผมในพระราชินีนุปถัมภ์เป็นหมอดูถูกต้องตามกฎหมายและมีการจบจากศาสตร์มูลนิธิเซนทะเบียนด้านศาสตร์ Neuro Linguistic Programming เป็นโค้ชถูกต้องตามกฎหมายสามารถโค้ชได้ดูหมอได้นะครับไม่ใช่โค้ชเถื่อนไม่ใช่หมอดูเถื่อน ส่วนใครที่ ผม ถ้าถามประสบการณ์ของผมผมดูมาแล้วกว่า 25 ปีด้านลายมือนะครับผมแล้วก็ด้านลายมือเนี่ยคือ หมื่นกว่าลายมือแล้วถ้า 25 ปีคุณลอง คำนวณโดยเองว่า 25 ปีมัน นานขนาดไหนผมดูแต่เด็กนะครับผมนี่ผมบอกก่อน ดูตั้งแต่เดี๋ยวอายุผมก็ นี่ไม่บอกอายุดีกว่า ก็ดูมานานมากอ่ะ25 ปีนะครับผม ตอนนี้ก็ เราไม่พูดนะ แต่อีกอย่างหนึ่งคือถ้าใครต้องการมาที่สำนักงานลายมือเพชรซีโง่เฮงตัวเลขชุดใหญ่ไฟกระพริบเต็มที่ที่สำนักงานขอ location ขอที่อยู่มาได้แบบ VIP นะครับผมแบบ VIP เต็มที่ที่สำนักงาน เห็นตัวมันเป็นจับมือกันเป็นคุยกันส่วนตัวนะครับผมที่สำนักงานเลยนะครับยาวๆไปเลยแบบ VIP ส่วนใครที่มาแบบธรรมดาลายมือเพชรซีจังหวัดเรียนชั่วโมงครึ่งที่สำนักงาน2แบบ VIP กับแบบธรรมดานะครับผมถ้าเป็นแบบธรรมดาราคาจะย่อมเยาลงมาหน่อยใครว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยเพื่อพลาดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆจะส่งไปเรื่อยฝากกดติดตามกดแชร์กด subscribe กดถูกใจวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ